สวัสดีครับในเวลาของสะเก็ดข่าวครับสเก็ตแรกชั่วโมงนี้นี่ผลไม้ออกเยอะเหลือเกินนะครับ ด้วยเหตุนี้เองครับท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวนะครับคุณวีระศักดิ์ โควสุรัตน์ก็ไปส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ขายผลไม้ด้วยครับชื่องานอร่อยทุกไร่ชิมไปทุกสวนดูนะครับพาผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนไปก็เนี่ยครับอร่อยทุกไร่ชิมไปทุกสวนจริงๆเสร็จแล้วครับในช่วงเย็นก็มีพิธีเปิดการขายผลไม้ครับ แล้วก็เนื่องจากว่าเปิดคราวนี้เปิดที่จังหวัดระยองครับเครื่องดนตรีที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปี่พระอภัยครับเนี่ยครับ นี่เป็นคนละเลากับที่เก็บได้จากกองขยะนะครับ หลังจากฟังปี่พระอภัยแล้วแม่ท่านรัฐมนตรีอยากเป่าบ้างครับ บรรดากองเชียร์บอกเชิญเลยครับท่านฟังครับปี่พระอภัยเป่าโดยท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวครับ สวัสดีครับในเวลาของสะเก็ดข่าวครับสเก็ตแรกวันนี้ไปที่กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่หัวหน้าพรรคชาติไทยซึ่งเป็นเจ้าของโควต้ากระทรวงเนี่ยครับเดินทางไปเยี่ยมข้าราชการพนักงานรวมทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงด้วยครับมาแล้วครับคุณบรรหารศิลปอาชา มาสวมแว่นดำเหมือนสายลับมาเลยครับ พอมาถึงหน้ากระทรวงผู้สื่อข่าวก็ถามว่าทำไมต้องสวมแว่นแบบนี้ด้วยก็เล่าให้ฟังครับบอกว่าตาเจ็บมาเจ็ดวันแล้วครับหมอบอกว่าต้องสวมแว่น ก็ทักทายครับทำให้ดูว่าแม้ว่าจะตาเจ็บแต่ว่ายังแข็งแรงอยู่ครับ เดินเข้าไปในกระทรวงครับบรรดารัฐมนตรีข้าราชการก็อยากถ่ายรูปด้วยครับเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่มาเยี่ยมกระทรวงครับ ดูนะครับรัฐมนตรีถ่าย ท่านผู้ว่าทททถ่ายข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ถ่ายหมดนะครับ โปรดสังเกตว่าคุณบรรหารถ่ายภาพร่วมนั้นถอดแว่นนะครับเพื่อว่าให้ดูดีด้วยแล้วก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกจะได้ไม่มีคำถามว่าสวมแว่นทำไม
Okay. Okay. Yeah.
สเก็ตต่อมาครับไปที่สวนรถไฟนะครับไปดูบรรยากาศการแถลงข่าวพาตูบเที่ยวทั่วไทย ทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกีฬาแล้วก็ผู้ว่าทททครับร่วมกันแถลงข่าวนะครับพาสุนัขเที่ยวเมืองไทยว่ากันอย่างนั้นจริงๆแล้วต้องการให้คนเที่ยวทั่วไทยครับ ดูนะครับว่าสุนัขนั้นมีความสามารถหลายอย่างครับหมุนตัวม้วนตัวทำได้หมดนะครับชักเขย่อกับคนก็ได้ และสุดท้ายครับ น้องฝ้ายครับตัวนี้เก่งมากใครๆก็ชอบครับเดินข้ามราวสะพานนะครับอันเล็กนิดเดียวครับสองขาหลังก็ได้ครับดูครับ สองขาหน้าก็เดินได้อีก และสุดท้ายครับยากมากครับปิดตาข้ามสะพานนะครับดูนะครับมุกของน้องฝ้ายแม่เหมือนกับมุกบรรดาตัวตลกเล่นเลยครับทำเป็นตกซะก่อนทีแรกครับทีที่สองครับเดินมาถึงกลางสะพานหล่นอีกแล้วครับ และครั้งสุดท้ายให้แฟนๆลุ้นกันครับว่าถึงหรือไม่ถึงปลายทางครับ
Okay. Okay. Yeah.
สวัสดีค่ะ พบกับสะเก็ดข่าวนะคะสะเก็ดข่าวแรกเราไปชมมหกรรมการแข่งขันกีฬาที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันก่อนนะคะ ในพิธีเปิดก็มีการแสดงต่างๆ มากมายเลยนะคะ ก็ทำได้อย่างยิ่งใหญ่ เห็นรอยยิ้มคุณบรรหารศิลปอาชาแล้วก็คงจะปลื้มกับงานนี้เอามากๆนะคะ แต่หลังจากนั้นนะสิคะฟ้าฝนไม่เป็นใจตกลงมาซะนี่ รอยยิ้มคุณบรรหารเมื่อสักครู่นี้ก็หุบหายไปในพริบตาเลยค่ะ แต่ถึงอย่างไรนะคะ งานนี้ไม่มีใครถอยหนี คุณบรรหารไม่หนี ชาวสุพรรณก็ขอเปียกด้วยคน เลือดสุพรรณมาด้วยกันไปด้วยกัน โอ้เห็นเลือดสุพรรณเขาสมัครสมานสามัคคีขนาดนี้นะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคุณวีระศักดิ์ โควสุรัตน์จะถอยได้อย่างไร ก็ต้องอยู่เป็นประธานเปิดงานท่ามกลางสายฝนอย่างนี้ล่ะค่ะ
Wow.
และมาถึงสเก็ตส่งท้ายไปที่โรงแรมโรสการ์เด้นหรือว่าโรงแรมสวนสัมพรานนะครับการท่องเที่ยวของไทยประจำนครปารีสครับ รณรงค์เชิญชวนชาวฝรั่งเศสให้เดินทางมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็แต่งงานแบบไทยๆครับดูนะครับ